เชื่อว่าท่านผู้ชมหลายท่านเนี่ยนะครับ ต้องเคยเห็นคลิปจากน้องนะครับ ในเรื่องของการตีไกลนะโหดมากๆตีไกลจริงๆนะครับ
อาครับ ชครับผม
กลุ่มนี้เขามีทั้งมีโมไม้ด้วย มีทั้งในเรื่องของเทคนิคด้วย
ใช่ๆ
ซึ่งเห็นบางทีมีโค้ชต่างประเทศมาช่วยในการ workout ด้วย
ใช่ครับ เพราะว่าอันนั้นโคชเขาทำฝึก World Record World ว เอ่อ ของ Club Speed และ Ball Speed เลยเร็วมากๆ
นั่นนะเห็นไหมเรียกได้ว่านะวันนี้โปรปาล์มมาแบบนี้จะไม่ให้พูดเรื่องตีไกลก็ไม่ได้นะครับ
คุณ <chuckles>
แต่ก่อนอื่นนะครับ
ครับ
ที่เราอยู่ตอนนี้นะครับ เราอยู่ที่หลุม เก้าสี่ นะครับโปรปาล์มเคยมาตีหลุมนี้เนาะ
เคยมาแล้วครับ เคยมาแล้ว
อ่า
แต่แต่นาน นานมาสักพักหนึ่งแล้ว สักพักหนึ่งแล้ว
จะบอกแล้วเพราะงั้นผมจะบอกว่าเหมือนกัน ผมก็เหมือนกันไม่มาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ
ครับ
ตอนนี้หลุม เก้าสี่ นะครับ มีการ reshape แฟร์เวย์ถ้ามองเห็นด้านซ้ายมือนะฮะจะเห็นเลยว่าเมื่อก่อนเนี่ยถนนอยู่ด้านซ้ายนะครับ
ว้าว ครับ
ที่เป็นแนวถนนอยู่ ตอนนี้เนี่ยเขา reshape ใหม่ทำให้มันแฟร์เวย์บีบขึ้นนั่นเองนะครับ จะได้เรียกได้ว่าเกมกอล์ฟสนุกขึ้นไม่ใช่ว่าโอ้โหกว้างตีไปไหนก็ได้นะอันนี้เขาบีบขึ้นแล้วนะครับ
อืม ครับ
และนอกจากนั้นนะครับทางผู้บริหารนะครับได้แจ้งว่าช่วงนี้นะครับทางสนามทำกรีนใหม่ทั้งหมดนะครับ
อืม ว้าว
บอกเลยว่าสภาพดีมากๆนะเมื่อกี้เจอโปรบอสโปรบอสบอกว่าโหช่วงนี้สนามดีจริง
ครับ
น่าตีเพราะฉะนั้นเดี๋ยวบ่ายนี้ต้องออกไปออกรอบกันหน่อยโปรปาล์มถ้าโปรปาล์มว่างเชิญด้วยนะครับอ่ะเรามาพูดถึงเรื่องตีไกลกันต่อ
เอารอบกันหน่อย <chuckles> ครับผม ครับ ครับ
วันนี้นะครับผมเลยมองคอนเทนต์ในเรื่องการตีไกลเนี่ยผมอยากให้โปรปาล์มช่วยแนะนำเราเริ่มตั้งแต่ท่านนักกอล์ฟที่เริ่มตีกอล์ฟได้สักพักหนึ่งยังเรียกได้ว่าเป็นมือใหม่ๆอยู่ยังไม่เริ่มตีไกลเท่าไหร่อ่าจะเริ่มเริ่มประมาณยี่สิบสี่
โอเค เพิ่งเริ่ม เพิ่งเริ่ม High Handicap
ยี่สิบ สิบแปดอะไรเงี้ยคือเรียกได้ว่าตีมาสักพักหนึ่งแล้วล่ะแต่ว่ามันไม่ไกลอ่ะโปรปาล์ม
โอเคๆ ครับ
เอาขอ drill หรืออะไรเทคนิคคร่าวๆที่ทำให้ท่านนักกอล์ฟเนี่ยตีไกลขึ้นจากการดูเทปนี้เลย
โอเค โอเคครับ ก่อนอื่นเลย เราต้องมี driver นะครับ
อ่า
แน่นอน กำ ยาวที่สุดในถุง
วันนี้เอาไหนดี <laughs> อ่าโอเค
เดี๋ยว แล้วคืออันใดอันหนึ่งก่อน ก็คือที่ผมเห็นส่วนใหญ่แล้วกันนักกอล์ฟมือใหม่นะครับ
ครับ ครับ
จะถ่ายน้ำหนักไม่ค่อยได้ประสิทธิภาพเท่าที่ควร
อืม อืม
การถ่ายน้ำหนักและการหมุนถ้าเราทำเยอะพออะครับแค่เนี้ยก็ไกลขึ้นกว่าเดิมแล้วครับ
ครับ
อันนี้คือง่ายมากเลยแบบ
อืม
level หนึ่งเลย
อ่า
เพราะบางคนนี่ตัวอยู่นิ่ง ๆ ศีรษะอยู่กับที่ แล้วก็แค่
เน้นนิ่งเกินไป
ยกไม้ขึ้น อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
พลังจะพลังจะน้อย
ให้มีการถ่ายน้ำหนักมาขวา
ใช่ครับ
แล้วกลับมาซ้าย
ใช่ๆ
อ่า
คือมันต้องถ่ายมาขวาก่อนแล้วไปซ้ายได้ครับ ถ้าอยู่เฉย
อ่า
ๆ แล้วจะไปซ้ายเลยมันก็
มันก็ไม่มีแรงที่จะสะบัดถูกไหม
ใช่
เดี๋ยวให้โปรปาล์มพูดวันแมนโชว์ได้เลยครับ
ได้ ขอบคุณโปรอาร์มครับผม อย่างแรกเลยนะครับ เราต้องดูตำแหน่ง ball position ของลูกกอล์ฟนะครับ อย่างเช่นผมปักตรงนี้ ตำแหน่งบอลเนี่ยครับต้องอยู่ที่นิ้วโป้งเท้าซ้ายนะครับ สมมุติผม set up ไปด้านนู้นนะครับ ตำแหน่งบอลเนี่ย ถ้าสมมุติวางเนี่ยต้องอยู่นิ้วโป้งเท้าซ้ายตรงนี้ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ความกว้างของการยืนเนี่ยต้องนอกหัวไหล่ หลังจากที่เรายืนเท้ากว้างนอกหัวไหล่นิดนึงนะครับ ก็อย่าลืมเอียงตัวมาด้านขวานิดนึง เพราะ driver เนี่ยเราต้องการตีมุมเสย ตีมุมเสยนะครับ เราไม่ได้ต้องการตีมุมกดลงเหมือนเหล็ก ทีนี้พอเราจดลูกเท้ากว้างตำแหน่งบอลถูกต้องตัวเอียงแล้ว พอเราถ่ายน้ำหนักเยอะให้เยอะนะครับ ต้องไปฝึกถ่ายน้ำหนักให้เยอะก่อน ทีนี้เริ่ม downswing ด้วยการเราจะถ่ายน้ำหนักไปด้านซ้าย พอเราถ่ายน้ำหนักด้านซ้ายเสร็จ เราจะยัง keep หรือว่ารักษาศีรษะอยู่ทางขวานะครับ และหันตัวเข้าลูก ถ้าผมทำ slow motion มันจะ turn ขวาปุ๊บ ถ่ายมาซ้ายแล้วหันตัว สังเกตศีรษะจะอยู่ข้างข้างหลัง แต่น้ำหนักนี่ไปข้างหน้าแล้วนะครับ ไม่ใช่น้ำหนักยังย้อนอยู่ข้างหลังแบบนี้ เพราะฉะนั้น หนึ่ง ดู setup ถ่ายน้ำหนักให้เยอะ ย่ำแล้วแล้ว turn โดยการ keep ศีรษะให้อยู่ข้างหลังลูกครับ
อ่ายอดเยี่ยมมากครับ บอกเลยว่านะครับอันนี้เป็นเทคนิคแบบเบื้องต้นบอกเลยยังไม่ลึกนะเพราะฉะนั้นแน่นอนเรามี
ใช่ใช่ครับ
อี พี ต่อไปแน่นอนนะครับแต่ว่าที่เราต้องทำวันนี้เนี่ยเราอยากให้แนะนำเทคนิคเบื้องต้นก่อน
อาครับผม ครับ
ซึ่งบอกเลยว่าเทคนิคโปรปาล์มพูดเนี่ยเริ่มเบื้องต้นผสมลึกๆแล้ว
ใช่ครับ อา นิดหน่อยนิดหน่อย
พอเริ่มมีเทคนิคแล้วเพราะว่าจะบอกว่าการตี driver คนส่วนใหญ่จะตีแล้วบางคนตีทำไมลอดลูกก็ไม่รู้ เพราะคุณตี
อืม
descending เป็นมุมกดนั่นเองนะครับ
อามุมกด ครับ
ซึ่งอย่างที่โปรปาล์มพูดเห็นไหมครับวิธีดึงหัวนะครับถ่ายน้ำหนักไปแล้ว
ครับ
ดึงหัว turn น้ำหนักไปแล้ว ให้ถ่ายให้น้ำหนักแล้ว
ครับ
แต่ว่าดึงดึงหัวอยู่เพื่อให้มือมันสาดขึ้นนั่นเอง
ใช่ ใช่ ถูกต้องครับ
อ่านะครับ
ถ้าหัวไปปุ๊บลงทันที
เราจะบอกเลยว่าวันนี้เอาแค่นี้ก่อนเป็นน้ำจิ้ม
อา
บอกเลยว่ายังมีตอนต่อไปอีกนะครับยังไงก็ตามนะครับท่านผู้ชมนะครับที่กำลังพัฒนาในเรื่องการตี
ครับ
speed ให้มันไกลขึ้นนะครับ เริ่มจากการ set up ให้ดีนะครับ
ถูกต้องครับ set up ให้ดีก่อน
เทคนิคการถ่ายน้ำหนักให้ถูกต้องก่อนเอาแค่
ครับ
สอง เรื่องนี้ก่อนนะครับแล้วก็ตีเป็นมุมเสย
อา
แค่นี้ก็ก็แย่แล้วนะครับ
ครับ
แต่ยังไงก็ตามนะครับ อยากให้ลองทำตามโปรปาล์มดูก่อนนะครับเชื่อว่านะครับยังไงก็ตามนะครับ
ใช่ลองทำกันดูครับ
สามารถทำให้ท่านผู้ชมนะครับ ตีไกลขึ้นจากการที่เรา set up ถูก แล้วก็ถ่ายน้ำหนักถูกเบื้องต้นอย่างนี้เลยนะครับวันนี้ต้องขอบคุณโปรปาล์มมากครับ
ใช่ครับใช่ครับ ครับผม ขอบคุณโปรอาร์มเช่นกันครับ
ครับวันนี้คือทั้งหมดนะครับของช่วง On the Tee ในสัปดาห์นี้ครับ